สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายผึ้งกะมาบ้านแม่น้อย พิกัดกะอยู่หน้าวัดป่าสักทอง บ้านโนนแดง อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลเนาะค่ะ ได้ข่าวว่าเพิ่นผสมเก่าเจริญก็เลยแวะมาเบิ่งค่ะ ตอนนี้เพิ่นก็มีควายอยู่1 2 3 4 5 5โตวเด้อค่ะ แม่นี่เด้อค่ะเพิ่นน่ะผสมเก่าเจริญ ผสมเดือนพฤศจิกา62พฤศจิกา62พฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาเอ้าเดือนนี้เป็นเดือนที่10เด้อค่ะกันยาแปลว่ากำหนดคลอดเพิ่นเดือนนี้เด้อค่ะ10 เดือน อันนี้เพิ่นท้องอย่างเดือนที่10แล้วเด้อค่ะ26พฤศจิกาค่ะเพิ่นนะ
จอยอยู่บ่ คือบ่หนูกล้วยจอยอยู่บ่
จอยอยู่มันคือจอยแท้
ฮะ
มันคือจอยแท้
โอ้กำลังอ้วนนี่ยังหันโอ้ยมันกระดูกมันหันกำลังอ้วนกำลังคดแมลงว่ามันหันก็มีหยาไม่กินก็ไม่หยาที่ละเลี้ยงแล้วก็คุ้นที่ละไม่กินหัวหางดอกกินแต่หยา
ตอนนี้ปลูกถั่วดินบ่ค่ะหมองนี้
เออปลูกดินละ
อ๋อเพิ่งดกออก
เดี๋ยวต้องออกไปเรื่อย คนไปดิน
ตอนนี้เพิ่นให้ลูกมาจากโตแล้วค่ะเนี่ย
ไทย
ตัวนี้ แม่หยังนี่เพิ่นซื้อ
เมเตีย
แม่เตี้ยเพิ่นเคยให้ลูกมาจากโตแล้วค่ะเนี่ย
โอ้มีระวังสาว12 ตัว
12แล้ว
12แล้วนี่ไม่รู้เบิดเลยนี่ รู้เบิดขายไปกับตะพืช แม่นี่ละ แม่เตี้ยนี่ละ
แม่เตี้ย ตัวนั้นก็
หูก็ยังนี่
หูเจ้าความ
หูจะขั้วมือยังนี่ไปหน้านี่ปล่อยมานี่มันเข่าของเลยเปิดเข่าของเลยหูยังนี่
เขาคอกเอง
เข่าของเองหูยังนี่แม่เตี้ย
เพิ่นผสมเก่าเจริญไว้ค่ะค่าผสมเท่าไหร่ก็ค่ะ
3,000
3,000
ต่างเสียวาได้มอเสียวา
หมอเสือ อันนี้มันอย่างเดือนที่10แล้วเด้ค่ะเนี่ย
จังหวัดจะออกมาขอไปแล้วกระสันว่าผสมมา เพิ่นมาสามสองเทียได้แต่ว่าสองเทียแล้วสิได้บ่ฮู้ ขอผู้รวมแห้งนะเนี่ยตาแต้ม นี่ตาแต้มลูกตัวนั้นตาแต้ม
ตัวน้อยๆตอนนั้นน่ะ
ตาแต้ม
ตอนนี้เพิ่นอายุเท่าใดแล้วค่ะเนี่ย
จังหวะเด้อล่ะแต่ว่านี่ตาแต้มมันตาแต้มมันเก่าอยู่เห็นหมอว่าตาแต้มนี่กี่ตาแต้มมัน
จำได้อยู่ค่ะตาแต้ม
ตาแต้ม
ก็เลยตั้งชื่อว่าตาแต้มเลย
ตาแต้มตัวนั้นหน้าว่าตาแต้มว่าตาแต้มมันแต้มมาหัวเอ้ยนั่นมันตาแต้ม
ตะกี้มาถ่ายโดนหรือยังจำบ่ได้ค่ะ
ตาแต้ม
ต้องไปไล่เบิ่งว่าเพิ่นอายุเท่าตอนนั้นเพิ่นเพิ่งคลอดเนาะ ที่มาแรกๆนะคะ
แม่ ตาแต้ม
ตัวแม่เด้อค่ะนี่
แม่
เดี๋ยวไปเบิ่งตะบุญกันค่ะนี่แม่เพิ่น
แม่เพิ่นเนี่ยตาแต้ม
เพิ่นท้องไหมยังค่ะนี่
นี่ลูกนึงเนี่ยนี่ลูกนึงตาแต้มมัน
ลูกแรกเพิ่น
ลูกแรกเพิ่น
ตอนนี้เพิ่นท้องไหมยังค่ะ
ท้องอยู่สมน้ำยายปูอยู่
สมน้ำเจปู
เก็บปูนะเก็บปู
ควายพอพันธุ์ตอนนั้นน่ะบ่
เพราะพันนั่นละสมบาทว่าสมนี่ก่อนสมกันนี่ก็สมกันแต่ว่า นี่ละเพิ่นได้ปูนละปูปอมมาละ
เพิ่น บ่ทันได้ไปเบิ่งนำเพิ่นเลยค่ะ ผู้นี้ควายหลายหรือเปล่าบ่ฮู้ช่วง
หลายคือเก่าเพิ่นหลาย เอามันยางเสือได้มีหยาเกี่ยวหยางทางเกี่ยวยังมันยางมันลมแห้งขอกมันลมแห้งว่าสิ เฮ็ดขอกก็เป็นให้บ่ว่าจังว่าสิเฮ็ดมันอยู่มันลม เดี๋ยวมันออกเดี๋ยวมันขอดหน้าญาติเก่าเจริญมันถ้ามันออกลูกมันกับ อันนี้น่าจะเก่าเจริญแต่ว่าอัน แม่น
ถ้ามันออกลูกสิมาเบิ่งอยู่ค่ะ
มันเก่าเจริญมันทางเสียอันละเดือนละ3,000
ค่ะ
เพิ่นตามให้ซอท้องสองเทีย
ต้นนั่นล่ะค่ะนั้นลูกไผ
ลูกกันของกันนี่
แม่เตี้ย
บ่เออแม่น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 เมียเตี้ยคือเก่า
ลูกแม่เตี้ยตัวผู้
แต่ว่าสมพอพันธุ์แต่ว่าสมมันน้ำมันก็ถือเพิ่น ไปเรา500
อ๋อค่ะ
ทางไปหน้าทางไปนั่น ออกจากนี้ไปวัดทักเรียไปหันหน้าไป
อ๋อต้นนี้จักปีค่ะนั่น
บ่ถึงสองบ่ถึงปีดอกปีกว่านั่นละ
ปีกว่าๆเด้อค่ะ
แม่ เนี่ยควรปีลูกนะ
ตัวผู้ มีควายอยู่หาโต
ตัว ตาแต้มครับ ก็อันนั้นคำคูณ
ขำคูน
ตัวนี้ตาแต้ม
ตอนนี้ตาแต้ม
ตัวนี้เมียเตี้ย
แม่เตี้ยตัวพุ่นล่ะค่ะริมสุดพุ่น
ตัวนั้น ยาวแม่ยาว
แม่ย่าม
แม่ยาว
ผสมยัง
สมแล้ว
จักเดือนล่ะค่ะ
เอาสมกับอันที่เราแยกปุ๋ยสมไห้
ผสมพร้อมกันก็ตัวนี้
พร้อมกันสมพร้อมกัน เหมือนแม่ยาวว่าเป็นยาวนะแม่ยาว
โตมันยาวก็เลยตั้งชื่อว่าแม่ยาว
แม่ยาว จักตัวค่อยยังขันจักตัวอยู่
หนูบ่ค่ะ
แม่น
ห้าโต
เช็คเบิดบ่
มีตัวแม่สาม ตัวผู้สอง
สมเขาจะเลื่อนที่ลำเพิ่นน้ำทางเสีย ละ มาจำสองเสียละ3,000
ตัวผู้เพิ่นให้ลูกมาจากโตแล้วค่ะตัวผู้
บ่ทันได้ผู้โตร่างผม
แม่สาวบ่นั่น
แม่สาว
เราไปเบิ่งกันค่ะ
ไอ้ประกาศ60,000ขอประกาศขายนี่ แม่ลูกกันตาแต่งกับตัวนี้โบ้ยที่ขายเนาะ60,000ค่อยทองเนาะ
ค่ะ
แต่ลงว่าปลาบึ้ง รถมันหัวเต็มรถนะค่อย
เพิ่นปลูกบักถั่วดินนำค่ะ เดี๋ยวดกถั่วดินเหมือนกันบุ้ย
เดี๋ยวพี่
นะจักต้น เอาดกถั่วดินเพิ่นเบิ่งเด้อค่ะเพิ่นปลูกถั่วดินไว้ เอาคือดกบ่ขึ้นละบะ
เอาสิเอาให้ต้มนี่ดอกนี่บ่เดี๋ยวไปไหนต้มนี่ดอก
ได้บักถั่วดิน
บ่บนสันผิดเด้
ฮะ
บ่มีสันผิด
บ่มีสารพิษ
บ่ธรรมชาติเลย
ถอนบักถั่วดินมันเสียเลยค่ะ
ธรรมชาติ
มันตรงอยู่เนาะ
ตรง อยู่
เดี๋ยวไปเบิ่งควายตอนนั้นต่อค่ะ
กำลังบดชนกันครับตอนชนครับใหญ่เพิ่นชนกันออกจริงเนี่ยถึงกลางเลยอุ้ยเอามาเดียวโตเด้ หยานแห้งว่ะ เอายังคุยกันนี่กันที่กำลังเช้านี่
แม่ยาวอายุจักปีค่ะนี่3หรือ4
3 ปีปีสี่นี่ละ
อย่างปีที่4เด้อค่ะ
อย่างปีสี่นี่
พึ่งทองแรก
ทองแรกจัก ผิดบ่ อันผู้เคยเบิ่งกล้วยติดบ่มันติดบ่กล้วย บ่สมมีปูนะสมมันเจ็บ
ถ้าผสมโตมันติดง่ายกว่าผสมเทียมเนี่ยค่ะ
ไปสองเที่ยหมดเด้
เทื่อแรกบ่ติด เทื่อสองติดติดอยู่มาเอ้ยมันน่าจะท้องนะคะนมมันตึงๆอยู่
บ่ฮู้แล้วล่ะแต่ว่ากล้วยแม่สาวนะแม่สาวจะบ่ฮู้มา
แต่ว่าหางมันงามเนาะ
กล้วยงาม หางงามเด้
ตัวนี้หางงามๆค่ะ
หางงาม
หางยาวขนาดอันมีแต่ขี้ตมยังเบิ่งงามเลย
หางยาว โอ้ย ของมันละของมันจะว่าเอามายางอย่างนี้ไปกินยาเกี่ยวหยากินยางมันยางร่างกายเสียได้ยัง เป็นยางมันลมแห้งนี่ตัวขวดอยู่ว่าโอ้ยว่า บ่สนดอกมันบ่สนบ่สนมันกินได้มันกินได้ดึงนี่กินได้นั่น
กินแต่ดินเสย
กินเฉยเนาะ มันกินนี่
อย่ามาน้ำ
นี่มันกินเฉยอย่างนั้น กินเฉยจ้ะ
เดี๋ยวไปเบิ่งแม่หน่อยถอนบักถั่วดินกัน
นี่เดี๋ยวเป็นตัวนี้
มาเบิ่งแม่หน่อยปิดบักถั่วดินค่ะ
มื้อนี้ไปใช้ละมื้อนี้นะถ้าจะกินกล้วยนี่บ่
แม่น
โอ้ย เอาบ่มีอะไรต้มมีดอกไปต้ม
คือถอนมาหน่อยแท้
นะ
คือถอนมาหน่อย
ถอนมาหลายมันเหลือเมื่อวานนี่
มันเรียกว่านี่ทอดไปเรื่อยเด้
อ๋อ
มันเหลือเมื่อวานนี่ก็เลยปิดให้มันแล้ว
เบิดมื้อได้มื้อนี้ ก็ไปใช้ยกทุกคนติดพิษเพิ่นที่ล่ะทาอยู่ใส่ทา
มันบอกให้มาปิดบักถั่วดินซอยค่ะ
จักบ่
บ้านนี้เอาไปขายใส่บ้าน
ตลาดมันแดงอีกละ
โอ้มื้อแลง
มันแดงขึ้น
ขายโลเท่าใดขายยามขาย
โล30
ขายดีบ่
โอ้ยขายดีจนปิดบ่ทัน <coughs> ปิดผู้เดียว
บ่หยาดอกก็ไปซื้อนี่ยังไปซื้อยา
ขายแบบว่าบ่ทันต้มไปแม่นบ่
แม่น
ขายดิบๆ
ตัวนี้เลยเหรอ
ปลูกจักไรนี่ค่ะ
บ่พอไรดอก ว่ามันว่าดินบางก็เลยไถปลูก
ขายไปได้เท่าใดแล้วนี่ได้ตังประมาณเท่าใดแล้ว
ได้พันกว่าแล้ว
โอ้หลายๆอยู่นะ ดีกว่าบ่เห็นเนาะ
ดีกว่าบ่ปลูกอยู่เขาสั่งแถวได้เดียวนี่ว่าสิเอาไว้พันก่อน สิเอาลงหนาเหลงทั้งหลุมพุ่น
มันต้องใส่น้ำบ่แบบนี้
ใส่ หาแหลงนี่หดแล้ว
หดอันจักเทื่อเทื่อหนึ่ง
สองมื้อหดเทื่อหนึ่งก็ได้คันแม่นเปิดใส่ในร่องมันนั่นก็2-3มื้ออยู่ คันแม่นยืนหดนั่นห่วยสองมื้อหดเทื่อหนึ่ง คันปล่อยใส่ในร่องมันนั่นก็ได้หลายมื้ออยู่
ได้ข่าวว่าผสมเทียมเก่าเจริญก็เลยมาเบิ่ง ใกล้สิคลอดแล้วนี่เนาะ
แต่ว่ามันหากจ่อยแห้งในปีนี้มัน
ปีที่แล้วมันอ้วนเนาะ
อ้วนแล้วคอกมันก็บ่โลมจังซี่ปีนี้ที่คอกมันโลมมันหลายโตไปจาก
สิเฮ็ดจั่งใดบัดเปลี่ยนคอกบ่
สิอันได้อันม้างออกเบิดแล้วบัดนี้แล้งนี่สิได้ม้างออกเบิดสิให้มันเป็นคอกควายเบิดในนี่
เฮ็ดพวกว่าที่ละอัน
ว่าซั่นบ่ได้
ม้างหมายถึงม้างเรือนออก
บ่ได้ย้อนนี่มั่งนี่ออกเฮ็ดมังไม่อยู่กันบ่เก่าอยู่
แม่น บัดนี้สิไป
อ๋อ
มันหินมันหลาย
เฮ็ดหม้องของสิยับขึ้นไปอยู่ทางเทิงพุ่น
อยู่ถึงหินมันหลายยันก็จะติดกินหิน
หม้องนี้สิเป็นคอกควายแล้วสิยับเรือนขึ้นไปข้างหน้า
แม่น แม่น
โอ้ก็ดีแต่ละค่ะ
ปีหน้า8 ตัวได้ครับมันเนี่ยเบิดตัวเนาะ
หลายเนาะบัด
โอ้ยบ่หลายดอก
มันหลายตัว
คันมันได้เบิดตัวได้ล่ะวะติดมันบ่สมมันแม่มันอยู่บ่
จักมันสิติดบ่ติดม่วนสองตัวนี่
แม่สาวน่ะ
ติดอยู่ดอกมันก็ยังตึงๆอยู่
บ่ บ่นุ่มตึงหมดเนาะบ่
ถ้าบ่ติดมันก็สิขึ้นใหม่ตัว
แม่นอยู่มันก็บ่ขึ้นจักเทื่อเดะล่ะ
แปลว่ามันติดแล้วถ้ามันบ่ขึ้น
แต่ว่าท้องมันก็คือบ่ใหญ่เนาะควายแม่สาวบ่
แม่สาวจังนะแม่สาว นี่เขาแท้เหรอเขามันเอา
ถ้าเบิ่งลูกเก่าเจริญเนาะ
ไปเรื่อย
ถ้าเบิ่งมันสิเป็นจั่งใด
เป็นยังไงแต่ว่าก็ได้เป็นพ่อพันธุ์หน้าจะเป็นปล่อยยังไงตัวผู้เป็นพ่อพันธุ์เป็นตัวแม่เป็นพ่อแม่พันธุ์
ค่าสมก็แพงแท้
อย่างนะบาดนี้ถ้ามาติดก็จะผสมตัวนี้บาดนี้สมมันนี่ไปบาดนี้สมตัวนี้ไปอีก
ผสมตัวอื่นไปอีก
ตัวนี้มันเฒ่าแล้วว่าอยากสมมาจากว่าว่าอยากสมนะตัวมันเฒ่าแล้วอยากลองมึง
บ่อยากสมที่จริงก็อยากสมแม่สาวล่ะว่าเพิ่นเป็นแม่สาวเลยบ่อยากสมเทียม
มาสมเทียม
รอบหน้าจังสมเทียม
รอบหน้าว่าสมโตก่อนรอบหน้าจั่งสิสมเทียม
ผสมเบิ่มที่ละรอบหน้า เบิ่มพันล้านเพิ่นก็มีน้ำเสือคือกันนี่หมอเสือ
หลายปานใดพุ่นน่ะ
ซ้ำกัน 3,000 มันก็งามคือกันเด้มันให้ลูกงามดี
3,000
สิสมแม่สาวตัวนั้น
มันจึงมากัน
แม่ใหญ่ๆ
เพิ่นกำลังอยู่สายพัฒนาค่ะ พัฒนาให้เป็นควายสวยงาม
ตาเสียละมา หาว่า ให้ข่อยลูกกล้วยเนี่ยตัดเอาว่ะไอ้กล้วยข่อยไปกินกล้วยข่อยลูกกล้วยโลดว่ะตัด
หมอเสืออันบ่
หลังเสียละลูกกล้วยตัดเอาไปให้กล้วยกิน
ออกพรรษาแล้วก็สิปลูกคือกันล่ะกกล้วยก็ได้สิปลูกไว้สิได้หลายอยู่
ปลูกให้ควายกิน
ปลูกไว้ให้ควายกินนำไว้ถ้ากินคนนำนี่ล่ะ
ค่อยนี้นำ ที่เขาที่ยังแม่แกงปวกได้ยัน
ฮะคือได้เห็ดปวก
เฮ็ดปวกเฒ่า
เอ็ดปวก
ไปเก็บมาแต่ไสค่ะ
นี่ ดอนนู่น
อ๋อ
เอ็ดปวกเขาแล้วกินเขาก็ยังเมีย
หนูกินมาแล้ว
บอกแกงปวกแกก็ยังแกงปวกอยู่อ่ะ
เคย <laughs> บอกคือยังบ่เคยกินเห็ดปวกนี่
แล้วไอ้ปวกไงเด้
โอ้
ไอ้ปวกไงว่านี่บ่ไปเมื่อก่อนไปวัดพอดีเมื่อก่อนพอดี
แกงเบิดแล้วบ่
แกไม่หมอน่ะ
แกงเบิดแล้วมันบ่มีอันมันบ่มีดอกนมดอกเอามาล้างหมดน้ำเฮ็ด
ไปว่านนี่เอาไปยักกระซากัน
บ่งาม
หมดเลย
โอ
ดอกบ่งาม้
เสียดายเนาะ
กล้วยเอ้ยพอดี
ถ้าปะ
คัน
จุ่มๆนี่แหละพวกนั้น
แม่นไปตั้งแต่มื้อยายข้าวสากพอดีงาม
นี่ยักกระซากันละนี่ห้าสาวได้นี่ยะ
ยายข้าวสากมาก็มาปลูกโลกทุดินอยู่นี่บ่ได้ไปไส
แม่น้อยขอเบอร์อีกนะคะ
เบอร์ใส่อยู่ซุมื้อนี้084
084
163
163
8579
8579เบอร์แม่น้อยตำบลหยังนี่คะ
ตำบลตูม
ตำบลตูมเด้อค่ะบ้านโนนแดง ถ้าแม่นไผสนใจอยากแวะมาเบิ่งควายเพิ่นก็มาได้เด้อค่ะแต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้ขาย สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะขอบคุณค่ะ